สวัสดีค่ะ พบกับมาดามมดและรายการภาษา Plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย <laughs> มาดามมดนี่มีศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ relationship status หรือว่าสถานะความสัมพันธ์ใน Facebook มาฝากเนี่ยที่รู้เพราะอะไรเพราะว่าตัวเองมีแฟนเพจนะเนี่ย <laughs> มาดามมดแฟนเพจเห็นปะไม่อยากพูดยาวนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีคำว่าอะไรกันบ้างค่ะ โอ้ย แฟนก็ไม่มีวันวันมันจะเล่นเกมบอยอยู่ดิ คนอื่นเขาเป็นแฟนกันอะเศร้าเพราะฉันเป็นโสด single โอ้ไม่เป็นไรก็ได้เล่นเกมบอยต่อก็ได้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ผู้ชายเขาก็มาเอาไงดีอะ รับก็ได้อะ ฮัลโหลว่าไงครับมดพูดฮะ เฮ้ยอะไรอะขอเป็นแฟนเหรอเราเป็นผู้ชายแล้วฮะอะไรอะอะไรจะพาไปไหนอะเฮ้ยเราไม่ได้เป็นแฟนก็สักหน่อยอะไม่ได้หรอกเรางงเพศตัวเองอะตอนเนี้ย อธิบายยากมากเลยอะ มันค่อนข้างอธิบายยาก It's complicated โอเคเรายอมคบกับนายก็ได้อะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสถานะใน Facebook ก่อนนะนาย <laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสถานะก่อนว่าเรามีแฟนแล้วไงตอนเนี้ย <laughs> In a relationship with สมชาย <laughs> มีคนกดไลค์แล้วหนึ่ง <laughs> มีแฟนแล้ว in a relationship งั้นตอนนี้เราไปทวนคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดแล้วพบกันได้ใหม่ทาง PlayChannel สวัสดีค่ะ